โอเคครับผม มาดูวงนี้กัน วงนี้ผมได้ ปล่อยปลาชุดใหม่ไป เป็นปลาน้อยนะฮะ นี่ ไม่ตายนะครับ ก็เดี๋ยวให้หัวหารเนาะแล้วก็ออกซิเจนผมไม่รู้ว่า จะเอาไว้ตรงไหนก็เลยมาไว้ในวงนี้นะครับไม่เป็นไรนะฮะ ได้อยู่แล้ว สังเกตน้ำมันจะเป็นฟองครับ อันนี้มันเป็นน้ำห้องน้ำเนาะปกตินะครับน้ำจะเป็นฟองหน่อยๆแหละ เพราะว่า มันมีออกซิเจนอ่ะ มันเป็นฟองจากด้านล่างขึ้นมามันก็ตีน้ำให้เป็นฟอง ค่อนข้างเยอะเลยผิวน้ำนะฮะ ปลาก็มารอกินหัวอาหารแล้วนะฮะ นี่ น้ำก็ เริ่มขุ่นละ ก็นั่นแหละครับอย่างที่ผมบอกไปก็คือ ประมาณ 3-4 วันต้องเปลี่ยนน้ำนะครับถ้าระบบกรองน้ำไม่ค่อยดี นะครับถ้าระบบกรองน้ำไม่ค่อยดีแบบนี้นะ ก็ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะครับแต่ว่าช่วงนี้ไม่เป็นไรครับผมใช้น้ำคลองได้นะครับแล้วก็ปลาตัวใหญ่เดี๋ยวผมจะย้ายไป รวมกับปลาชุดใหม่นะครับ ปลาตัวใหญ่ๆนะ ซึ่งก็มีหลายตัวผมจะคัดประมาณ3นิ้วขึ้น นะครับ3นิ้วมือขึ้นนะฮะ ถ้าตัว3นิ้วขึ้นไปอยู่นู่นหมดเลยตัวนี้จะอยู่ ตัวเล็กๆตัวเล็กสุดก็2นิ้วเนี่ยเล็กกว่า2นิ้วนิดนึงแล้วก็ตัวประมาณ2นิ้ว3นิ้วอ่ะอยู่เยอะอยู่นะฮะ ก็โอเคเดี๋ยวผมไปเอาหัวอาหารมาให้ก่อนละกันนะครับแล้วก็จะไม่ถ่ายคลิปแล้วเนาะ ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อของผมนะฮะ ไม่มีอะไรเนาะวันนี้ ก็ย้ายปลาแล้วก็ไม่มีปลาตายด้วยก็โอเคครับใช้ได้ เพราะว่าปลามันก็อยู่แล้วแหละมันก็ไม่ได้อ่อนแอไม่อะไรคือเราต้อง คอยดูมันคอยดูแลมันนะฮะในช่วงแรกๆตอนที่เอามาใหม่ๆนะฮะ คือปลาตอนที่อยู่ในคลองเนี่ยอย่างเช่นที่ผมเอามาเนี่ยปลามันแบบมันร้อนนะฮะมันอ่อนแอแล้วอ่ะมันร้อนถ้าคือปล่อยไว้มันก็จะตายอะไรประมาณเนี้ยผมก็เลย เอามาเท่าที่จะเอามาได้ที่จริงอ่ะ ผมว่ามันน่าจะหลายพันตัวเพราะว่าเขาเดินเต็มคลองไปหมดครับเขาทอดแหเดินเต็มคลองไปหมด มันเยอะมาก ปลานิลเนี่ยนะมันเยอะมาก คือมันหลายพันตัวหลายแสนตัวเลยอะผมว่า แต่ก็ยังเหลือนะตอนนี้ก็ยังเหลือเพราะว่าหลังจากที่ผมทอดแหวันนั้นก็คือวันต่อมาวันถัดมาก็ฝนก็ตก เนาะน้ำก็เติมก็ดีอ่ะก็โอเคมันน่าจะมีเหลือบางตัว <laughs> ก็ มันน่าจะเหลืออยู่แล้วแหละนะครับผม ถ้าไม่เหลือก็ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็มีเติมมาเรื่อยๆ เพราะว่าเขาสูบน้ำจากแม่น้ำมาไข่พวกลูกปลาแล้วก็โดนดูดขึ้นมาด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปให้หัวหารมาก่อนละกันมันหิวละนะครับ โอเคฮะ